สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของทางด้านหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะครับหรือว่าท่านใหม่ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยครับท่านใหม่นั้นได้ออกมาตั้งคำถามไปยังทางด้าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่าทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงไม่ดำเนินการจัดการกับพวกที่เหิมเกริมดำเนินการในการที่จะ ล่มชาติล้มสถาบันมีการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าถ้าพวกท่านนั้นเนี่ยครับไม่สามารถที่จะจัดการหรือว่าดำเนินการได้ก็ขอให้ลาออกไปแล้วก็เอาคนที่มีความรู้ความสามารถนั้นมาดำเนินการแทนได้ปรากฏว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยคุณเปลวสีเงิน คอลัมนิสต์นะครับและก็นักข่าวอาวุโสของไทยโพสต์ก็ได้เขียนข้อความกราบบังคมทูลไปยังทางด้านหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะครับบอกว่าการที่ท่านนั้นเนี่ยครับออกมาเขียนลักษณะแบบนี้ก็อาจจะทำให้คนที่เขาทำหน้าที่ทำงานนั้นหมดกำลังใจเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการจะทำอะไรนั้นอาจจะต้องมองโลกให้กว้างมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นนานาชาติก็ใช้คำว่าสิทธิมนุษยชนนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นตัวบีบรัดร้อยรัดประเทศไทยเอาไว้ก็ทำให้คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดแม้แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะขยับเขยื้อนอะไรก็ลำบากมากขึ้นล่าสุดปรากฏว่าหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนั้นท่านก็ได้เขียน Facebook ในวันที่ 18 เดือนกันยายน 2564 นะครับบอกว่าขอขอบคุณครับคุณเปลวสีเงินที่ติติงผมอาจจะหุนหันพลันแล่นไปหน่อยเมื่อผู้รู้ผู้อาวุโสแนะนำเราก็ต้องคิดไม่ตะแบงไม่ถือยศถือศักดิ์ว่าข้าใหญ่ข้าเก่งและข้าถูกต้องเสมอไปลงชื่อหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนี่แหละครับท่านใหม่นั้นก็ออกมา ขอบคุณทางด้านคุณเปลวสีเงินที่ช่วยเนี่ยนะครับในการ ช่วย ชี้แนะนะครับในเรื่องที่เหมาะสมนั่นแหละปรากฏว่าก็มีคุณศุภมาสเสนาเวชก็มาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันบอกว่าหม่อมฉันตามไปอ่านแล้วคุณเปลวก็ปรารถนาดีแต่หม่อมฉันคิดว่าบางทีมันก็ต้องลงแทรกกันบ้างเพราะฝ่ายบ้านเมืองห่วงนั่นห่วงนี่พวกมันจึงได้เหิมเกริมวันก่อนรองผู้กำกับยังไปชี้แจงกรรมาธิการอะไรสักอย่างว่าผู้บังคับบัญชาสั่งไม่ให้ใช้ความรุนแรงตำรวจคนไหนใช้ความรุนแรงให้รับผิดชอบเองอ้าวและอันธพาลป่วนบ้านป่วนเมืองงูเห่าทาแป้งใน รัฐบาลมันจ่ายค่าแรงให้มันมีปืนมีระเบิดจะให้เอา อกรับกระสุนหรือหมอบหลบอย่างเดียวหรือไงสิทธิมนุษยชนของตำรวจหน้างานไม่มีหรือทำไมไม่สั่งการให้มีความพร้อมและตอบโต้ได้ตามความเหมาะสมหรือเลือกใช้อาวุธได้ตามสถานการณ์ทั้งนายกทั้งผบ.ตร.ห่วงแต่เก้าอี้ตัวเองไม่ออกมาส่งสัญญาณใดๆฝ่ายตำรวจมีนักการเมืองระดับมาเฟียอยู่เบื้องหลังก็ไม่กล้าเพราะนายไม่ให้นโยบายมันก็ต้องตวาดกันบ้างท่านใหม่เป็นเบอร์ใหญ่ก็แสดงความรู้สึกในนามประชาชนมัวแต่ระวังตัวแจกันมากเลยลุกลามมาขนาดนี้ด้วยความเคารพคุณโรจน์เปลวสีเงินเช่นกันนี่ครับคุณผู้ชมครับก็จริงๆเนี่ยทุกท่านไม่ว่าคุณเปลวสีเงินหม่อมเจ้าจุลเจิมรวมถึงทางด้านคุณศุภมาศเสนาเวชล้วนแล้วเป็นผู้ที่หวังดีต่อบ้านต่อเมืองดังนั้นเนี่ยครับในการที่จะมีการออกมาติมีการออกมาตั้งประเด็นตั้งข้อสงสัยเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เป็นประเด็นและเป็นข้อสงสัยที่นำพาไปสู่การพัฒนาหรือการปรับปรุงให้มันดีขึ้นและนำพาประเทศนำพาทิศทางเหล่านี้เนี่ยครับไปในทางที่เหมาะสมนั่นเองครับดังนั้นเชื่อว่าทุกคนก็อยากให้สถานการณ์บ้านเมืองในเวลานี้ดีขึ้นก็ฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีฝากถึงผู้ที่ บังคับใช้กฎหมายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ควรจะต้องมีความเด็ดขาดในการบังคับใช้กฎหมายกับพวกที่กำลังก่อจลาจลบ้านก่อจลาจลเมืองในเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ